เริ่มต้นกันที่ทางจังหวัดมุกดาหารครับ ตอนนี้ทางกองทัพไทยระดมนะครับ สรรพกำลังพร้อมทุ่มเทเคียงข้างซอยเหลือพี่น้องประชาชน เหตุการณ์ฟื้นฟูสะพานที่เสียหายจากน้ำป่าไหลหลากครับ นาวาอากาศเอกเชิดชู ชูเสนครับ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา สั่งการให้ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว และก็ชุดปฏิบัติงานสั่ง หน่วยสั่งพัฒนา หน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 24 พร้อมด้วยเครื่องมือยุทโธปกรณ์ ร่วมผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และก็พี่น้องประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ดำเนินการฟื้นฟูเส้นทางและก็สะพานข้ามลำห้วยพังคอง หมู่ที่ 7 ในพื้นที่ของบ้านป่าหวาย ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ที่มีการชำรุดถนนขาดบริเวณคอสะพาน เนื่องจากน้ำกัดเซาะ ซึ่งก็เป็นผลกระทบครับจากฝนตกหนักที่เฮ็ดให้เกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ ซึ่งเหตุการณ์ในเทื่อนี้เองก็มีพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนในการใช้เส้นทางจราจรจำนวนกว่า 446 ครัวเรือน เนื่องจากเส้นทางดังกล่าวเป็นเส้นทางสัญจร ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านและกะเส้นทางลำเลียงพืชผลทางการเกษตร จึงมีความจำเป็นจะต้องเฮ็ดการซ่อมแซมอย่างเร่งด่วน เพื่อให้เส้นทางดังกล่าวกลับมาใช้งานได้ตามปกติต่อไป ทั้งนี้ครับ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 ยังคงจัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ติดตามสถานการณ์อุทกภัยและก็ภัยพิบัติต่างๆ ในพื้นที่อย่างใกล้ชิด เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานซอยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงที เมื่อได้รับการเรียกร้องหรือว่าการร้องขอเมื่อเกิดสถานการณ์ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุด และก็ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ที่มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาและก็ซอยเหลือพี่น้องประชาชน อย่างสุดความสามารถของกองทัพ เพื่อความผาสุกของประชาชนชาวไทยครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะของการที่จะซอยฟื้นฟูเรื่องของสะพาน เพราะว่ามันก็เป็นทางไปทางมาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ คันมันขาดไปนะคะ มันก็สิเฮ็ดให้เรื่องของการจราจรนั้นติดขัดนั่นเอง